คลิปนี้นุ่นอยู่ที่ร้านอาหารริมแก่งแก่งกระจานค่ะทุกคน โอ้โห ร้านนี้คือวิวปังมาก ไม่คิดว่ามาถึงวิวจะสวยขนาดนี้นะคะทุกคน เพราะว่าร้านนี้เราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ เปิด Google แล้วก็ลองหาร้านดูก็มาเจอร้านนี้ค่ะทุกคน ภายในร้านนะคะ เขาก็จะมีเมนูอาหารให้เราเลือกนะคะ หลากหลายมากๆเลย อันนี้นุ่นถ่ายมาให้ดูนะคะ จะกินอะไรก็คือมีหมดเลยค่ะทุกคนดูดิเมนูเยอะมาก เรามากัน4คนนะคะ ก็สั่งอาหารมา4อย่างค่ะ อันนี้น่าจะเป็นกุ้งเผาหรือกุ้งย่างเนี่ยแหละทุกคน จำไม่ได้แล้ว เพราะว่ากินมาหลายวันแล้วลืม แล้วก็เราก็จะสั่งอันนี้คือยำนะคะ น่าจะยำรวมมิตร แล้วก็ปลาหมึกชุบแป้งทอดค่ะทุกคน หน้าตาประมาณนี้นะ แล้วก็แกงส้มชะอมไข่กุ้งค่ะก็ถ้าเกิดใครผ่านมาแถวแก่งกระจานนะคะ ไม่รู้จะมาร้านไหนก็ลองร้านนี้เป็นตัวเลือกนะคะ ราคาประมาณนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าเราก็มาตามรีวิวเหมือนกันนะ ภายในร้านก็คือแบบบรรยากาศดีนะคะทุกคน แต่วันที่เรามาเป็นวันธรรมดานะคะ ร้านก็จะคนไม่เยอะมาก แต่โดยรวมก็คือวิวปังมาก ชอบวิวที่สุดค่ะ ส่วนอาหารมาชิมกันเองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ